ยากคนอื่นก็
เนี่ยเวลาวิบากมัน นั้นตอนที่ยังทำได้รีบทำความเพียร วิบากมามันไม่บอกอะมันทำให้เราเนี่ยไม่มีโอกาสไปหรือไปไม่ได้ เป็นไงมั่ง ได้คำตอบยังว่าตอนนี้ทำไมเราต้องทำความเพียรต่อเนื่อง
ได้คำตอบ
เพื่ออะไร
เพื่อให้จิตมัน มัดว่าอิ่มเบิกบานได้อย่าง ละเอียดเจ้าค่ะ
แล้วพอผลจากการเราจิตเราอยู่กับอิ่มเบิกเบิกบานแล้ว เราเห็นไหมอะไรมันหายไปอันนึง ทุกเรื่องเป็นของปลายทางแล้ว แต่ต้นทางเนี่ยที่มันหายจากเราไปอะไร
ความคิด
ความคิด ความคิดที่เราเคยคิดว่ามันเลิศเลอในการคิดจะทำมาหากินประกอบสัมมาชีพหรืออะไรก็ตามเนี่ย ความคิดตัวเนี้ย มัน มีกิเลสปนอยู่ตลอด เพราะตราบใดที่มีความคิดเมื่อไหร่ ตราบนั้น มันมี การอยากได้ประโยชน์มาก แฝงอยู่ตลอดเคยคิดแล้วบอกไม่เอาประโยชน์มีไหม
<laughs> ถึงจะเอาเอากุศลก็เอา
เออคือเอาหมดอะเอาประโยชน์เข้าตัวเอง นะเมื่อเอาประโยชน์เข้าตัวเองเนี่ยคือตัณหาทั้งหมด และมีความคิดเมื่อไหร่ ตัณหาเกิด เพราะฉะนั้นถ้าความคิดมาแสดงว่าความเพียรเราต่ำแล้ว แล้วถามมีคนมาถามว่าเอ้ยต้องเพียรขนาดไหน ก็เพียรจนว่าความคิดมันเลือนลาง ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆจนความคิดมันเลือนลาง ใครจะหาว่าบ้าก็บ้า อันนี้แต่ละคนก็จะทำความเพียรไม่เท่ากัน บางคน นักคิดคิดมาก ก็ต้องความคิดหนัก ยิ่งบางคนเคยประสบความสำเร็จจากความคิด ก็เลยคิดต่ออย่างหนัก แต่ต่อไปมันจะพาลงสู่ ความไม่สำเร็จแล้ว นะซึ่งอันเนี้ยโลกแห่งโลกตะวันตก โลกตะวันตกทั้งหมดเลยทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ย เรื่องนี้เขาไม่รู้ เมื่อเขาจะอยู่แต่ท่ามกลางความคิด พอคิดไปเจริญไปเรื่อยๆเห็นไหม ความเสื่อมเกิดขึ้นเขาไม่รู้ตัวเลยเพราะอัตตามันตามนี่เขาลบกันอุตลุด แล้วก็ไม่ยอม ไม่ยอมละ วางเอ่อ คือ ไม่ลุยตลอดไม่มีอะไรยับยั้งชั่งใจได้ ไม่มีสิ่งที่พวกเรามีอยู่อย่างเงี้ยในใจที่เอ้ย ไอ้โยนมันก็ได้นะเราจะพอแค่เราบอกไอ้ยอมมันหน่อยให้มันหน่อยก็ได้เราจะได้รอยยิ้มยิ้มอันนึงเป็นสุข เป็นความสบายแต่พวกนั้นเขาไม่มี เขามีแต่ ตาต่อตาฟันต่อฟัน เพราะฉะนั้นยิ่งสำเร็จมากเท่าไหร่คิดอะไรสำเร็จมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งพัฒนาความสำเร็จต่อยอดไปเรื่อย ต่อยอดบนฐานของความคิดที่คิดว่าเอาประโยชน์ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดผลผลของความคิดเขาออกไปไม่ได้ประโยชน์เมื่อไหร่เขาก็จะ ทำสงคราม และตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยเราก็มองว่าเฮ้ยเขาเจริญแล้วทำไมโง่ ทำไมต้องมาลบลาฟ้าฟันกันฆ่ากันและไอ้คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยรับกรรมมันก็อยู่ในวงกรรมเดียวกัน นี่แหละกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ คนที่มีไอเดียแบบนี้เนี่ย ก็จะมีอินเดีย พม่าไทย ลาวก็มีบางส่วนเพราะลาวถูกเจือด้วยความคิดเยอะมาก เขมรเนี่ยแทบไม่มีเลยตอนนี้ นะตกลงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยมันเสื่อมในเขมรก่อนแล้วก็ตามมาเสื่อมในลาวเพราะว่า ท่านท่านสอนเพื่อทำความเพียรเพื่อลดความคิด แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ลดลดความคิดเราเห็นความคิดอะเป็น เป็นรางวัล เราก็เชื่อชูความคิดเราก็ไม่เห็นว่า เออที่ท่านว่าความคิดเป็นสังขารไม่น่าใช่ มันยังโต้แย้งอยู่ในใจอยู่ นั้นตอนนี้สำหรับเรามาอยู่ตรงนี้แล้วได้มองเขา รู้สึกไงมองเขาเหล่านั้น
สงสาร
เมตตาสงสาร เมตตาสงสารมันเข้ามาส่งให้เป็นกำลังของเราอิ่มเอิบเบิกบาน ดังนั้นเนี่ยกทานที่เราให้เขาแหละ แค่เมตตาสงสารแต่แต่คนพวกนั้นพวกยุโรปพวกความเมตตาสงสารไม่มีนะ เราอย่านึกว่าเขามีอย่างเราไม่มี เนี่ยเราก็ไปอย่างนี้แหละ แล้วตอนนี้ เวลาความเพียรอ่อนตอนไหน เราเริ่มมีความคิดนะมาแล้วกบฏ มีความคิดปั๊บ แสดงว่าความเพียรเราอ่อน ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นว่าต้องแก้ยังไงล่ะไปเดินอย่างเดียว สู่สำเร็จ เดินอย่างเดียว แล้วเดินเดินเสร็จแล้ว เจอสรรพสัตว์สรรพสิ่งเลยอวยพร อนุโมทนา ให้เป็นสุขเป็นสุขหมดอะไรที่อยู่ในสายตานี่ก็คือทาน ถ้ามีโอกาสทำทานได้ได้ใส่บาตรบ้างก็ทำไป ก็ทานนี่เก็บได้ตลอดเสียงไก่ขันเนี่ย รู้ไหมมันมันขันเพราะอะไร ฮะ
อันทุก
เออมันทุกข์มันทุกข์เพราะอะไร มันร้องหาคู่
ค่ะ
แล้วก็เป็นสุขเป็นสุขไป เออก็แค่นั้น เนี่ยก็มองอย่างเงี้ยก็เราอวยพรได้หมดแหละ คำว่าตอนตอนที่เริ่มต้นเราว่าอวยพรส่งเดชตอนนี้มันไม่ส่งเดชแล้วเพราะเหตุผลเข้ามา support แล้วก็มันทุกข์อ่ะ แต่ที่แรกเราอวยพรเพื่อให้ปากมันคล่อง เห็นใครทำอะไรโมทนาสาธุที่แรกก็เอาปากให้คล่องต่อไปให้ใจมันยิ้มด้วย โมทนาสาธุใจมันยิ้มมันก็ได้ครับก็มา พระพุทธเจ้าให้เก็บของฟรี เนี่ยเก็บของฟรี บางยิ่งยิ่งอวยพรยิ่งเดินมันก็มาจากการเดินยิ่งอนุโมทนาปรากฏว่านอกจากเก็บของฟรีและใจอิ่มเอิบเบิกบานแล้วสิ่งที่หายไปจากใจเราก็คือ ความขี้อิจฉา ความน้อยใจความขมขื่นใจมันจะหายไป หายไปโดยไม่รู้เรื่องหายไปตอนไหน อนุโมทนาอวยพรไปเรื่อยๆ
หลวงพ่อคะที่หลวงพ่อบอกว่า ที่แรกอวยพรจากปากเฉยๆ step หนึ่งใช่ไหมคะ step สอง
อะไรนะ
ที่หลวงพ่อบอกว่าอวยพรจากปากเฉยๆเป็น
อวยพร
step หนึ่งพอ step สองอวยพรแล้วก็มีเหตุผล support มันก็จะ
ก็เราจะเห็นเอง
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ step สามมันก็แบบพอเข้าใจเหตุผล support มันก็แบบไป
ว่า
ปล่อยใช่ไหม
มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนึ่งสองสามอย่างนี้บางคนเขาเห็นปั๊บเขาหลุดเลยก็ได้
ค่ะ
นั้นแต่ละคน
ตรงมุมนั้นใช่ไหม
เออ
ถ้าตรงไหนที่มุมนั้นยังไม่โอเคก็เป็นอย่างนี้
อืม นะเมื่อเรา เดินจิตอย่างเงี้ย เราก็จะอยู่อิ่มเอิบเบิกบานเสถียรขึ้น นะเสถียรขึ้นแล้วเราจะเห็นความคิดลางๆแต่มันยังไม่หมดหรอกเพราะความคิดกับสังขารมันคืออันเดียวกันมันก็จะลางๆนะเห็นลางๆแล้วก็จะเห็นสุข เห็นสุขหลุดจากอิ่มเอิบเบิกบาน ไม่งั้นไอ้จิตตัวเนี้ยมั่วเพราะมันอยู่คนเดียวไม่ได้
อืม
มันก็จะจับสุขมั่งจับอิ่มเอิบเบิกบานมั่งพอมันจับมั่วไปมั่วมามันก็เลยกลายเป็นสุขกับอิ่มเอิบเบิกบานอยู่อันเดียวกัน ถ้าเราก็เลยงง รู้ไหมทำไมสุขกับอิ่มเอิบเบิกบานไม่อยู่อันเดียวกันไม่อยู่เป็นเดียวกัน
อ้าว มัน
ไม่รู้ลองดูที่เพราะอะไร
เป็นไปว่าสุขแล้วมันไปจับที่หัวใจเต้นด้วยนะคะถ้ามีความสุขหัวใจเต้นจะแรงขึ้น
ไอ้หัวใจเต้นเป็นสังขารอยู่แล้ว
ค่ะ
เรามาพูดถึงความเป็นจริงเลยทำไม สุขกับอิ่มเอิบเบิกบานเนี่ยแต่เรามามองว่ามันคนละตัวกัน
สุขคือจิตนะคะ
อะ
สุขคือจิตเป็นเป็นสังขาร
อืมสบาย
สังเกตไหมเวลาเราจับสุขเนี่ย
อืม
เราจับธาตุสี่ทั้งนั้นแหละ
จะเอา
สังขาร
อืมใช่
จะ
เอาตำแหน่งเอาอะไรต่ออะไรเอาความสำเร็จอะไรเอาธาตุสี่ทั้งนั้น
สุขสิ่งนั้นสิ่งนี้ อืม
เนี่ยเอาธาตุสี่เมื่อไหร่ก็เป็นสุข
สุขก็เลยคือสังขาร
ซื้อเสื้อใหม่ก็มีความสุข
แล้วยังไม่ต้องออกนะมันเป็นสุขเมื่อเมื่อเป็นธาตุสี่ธาตุสี่มันเสื่อมได้มันก็เป็นทุกข์
อืม
แต่อิ่มเอิบเบิกบานนั้นอยู่ที่ใจ
อืม
เป็นอารมณ์ไม่ได้เอาธาตุสี่ขึ้นมา
อืม
ก็คือก็ก็เอาของคู่นั่นแหละ <laughs> ต้องได้อยู่แล้ว
เออก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนต้องสรุปเอาเอง
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยแต่ที่ถ้าไปนั่งจำ
ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรต้องเดินและให้มันเห็น
ไม่ได้ จิต จิตมันเห็นชัด
ถ้าอย่างเงี้ยความ ไอ้ความเป็นปัญญาของจิตจะเกิดขึ้น เนี่ยปัญญาจิตเนี่ยว่าพอจับตรงนี้มันจับธาตุสี่ก็ธาตุสี่เป็นอนิจจังมันก็โง่ทุกข์อยู่ได้ใช่ไหมมันก็จะใส่เข้าไปได้แต่จับตรงนี้มันเป็นอารมณ์อารมณ์ถ้าเอาทาน เอ่อหรือเอาเอาการเดินจงกรมส่งไปเรื่อยๆมันก็
มันแค่เบาๆ
เออมันก็เบา เห็นไหมจิตอยู่จิตทุกคน อยู่เดียวๆไม่ได้ต้องหาคู่จับ มันก็เลยไปจับสุข หลังจากทำความเพียรจงใจซ้อนมานี่เลย หลังจากทำความเพียร จิต มันก็เลยมันจับสุขโดยโดยปกติมันจับสุข หลังจากทำความเพียรอนุโมทนาอวยพรขออโหสิไปเรื่อยๆจิตทุกดวงเนี่ยมันก็จะหลุดจาก ยึดอะไรต่ออะไรมันก็จะไปจับอิ่มเอิบเบิกบาน เมื่อจิตไปจับอิ่มเอิบเบิกบาน จะเห็นว่าที่ไม่เคยจับคู่อยู่กับสุข ความคิด มันจะเบาลง มันไปจับอิ่มเอิบเบิกบานแทน เนี่ยธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนี้จับนู่นจับนี่จับนี่จับแต่จับอันนึงก็ปล่อยอันนึง นะเราทำความเข้าใจตรงนี้เมื่อจิต ทำความเพียรได้พอประมาณ จะเห็นเลยว่ามันเริ่มปล่อยความคิด เห็นไหมสุขไปเพิ่มไปอีกแล้วเมื่อกี้สุข อันนี้ความคิด ว่าจิตเริ่มปล่อยความคิด เราจะเห็นตัวหนึ่งที่มันค่อยๆหายไป ก็คือความอยาก มีความคิดจะมีความอยาก ก็คือตัณหา ตัณหาก็จะเบา งั้นตกลงผลจากการที่เราปฏิบัติคือเราอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบาน เมื่อเราอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบาน จะเห็นว่าดวงจิต ดวงจิตเนี่ยให้ประจักษ์อยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานจากทาน จากอนุโมทนา จากขออโหสิ จากอวยพร เห็นไหม จิตจะอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบาน แล้วก็ได้เห็น ว่า สุขเนี่ยแต่สมัยก่อนเราจับสุขเห็นสุขเนี่ยเริ่มเป็นอิสระ จากจิตเรา แล้วพอเห็นแล้วสุขเนี่ย เสื่อมได้ พอ สุขมันเสื่อมก็กลายเป็นทุกข์ แต่ถ้าอิ่มเอิบเบิกบาน เราอนุโมทนาอวยพรเห็นสัตว์สัตว์จงเป็นสุขเป็นสุขมันก็กลายเป็นแรงส่งให้เรา อิ่มเอิบเบิกบานอยู่ได้ตลอดไม่เสื่อม จะเสื่อมเมื่อเราไม่มีทานในหัวใจเท่านั้น แล้วเราก็จะอยู่อิ่มเบิกเบิกบานอย่างนี้ไป แล้วก็จะเห็นว่า ความคิดก็จะเบา ถ้าเรามีอิ่มเอิบเบิกบานเป็นเมนความคิดก็จะเบา เมื่อความคิดเบา ความอยากได้อยากมีอยากเป็นก็เบาตามเพราะมันคู่กัน เข้าใจไหม เนี่ยก็ตอนนี้เราก็ ให้เราเดินจิตเดินปัญญาเอา นะที่แรกเริ่มอิ่มเอิบเบิกบานก่อน ให้จิตเนี่ยไปอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบาน เมื่อจิตอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานแล้วปรากฏการณ์พวกนี้ที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นมา ซึ่งสมัยก่อนเราจับมันหลับหูหลับตาเลย จับ จับความคิด เนี่ยเพื่อเอาประโยชน์นี่คือสังขารนี่คือ ตัณหา จับความคิดเพื่อเอาประโยชน์มันคือตัณหามาไม่รู้ตัวเลย ต่อไปจับสุข ก็โง่ไปเพราะว่าสุขมันเสื่อมได้แล้วแต่เราก็ถามว่า ตกลงที่เราจับสุขทำไมเราเราเราจะรู้ไหมว่าเราจับสุข มันก็ ที่จริงแล้วถ้าเรามีเซนส์เราจะรู้ เพราะสุขตัวนั้นมันเกิดจากเราไปจับธาตุสี่ นะไปจับธาตุสี่เลยเป็นสุขแล้วเราไม่ต้องว่าเอ้ยอย่างนี้เรียกว่าสุขหรืออิ่มเอิบเบิกบานไม่ต้องแกจับอะไรจับธาตุสี่ถ้าจับธาตุสี่ แกก็ ไปจับสุขแล้ว ถ้าแกจับทานอิ่มเอิบเบิกบานเนี่ยมันมันไม่ใช่ธาตุสี่มันเป็นอารมณ์ธาตุสี่มันเป็นของหยาบๆเป็นสิ่งของ นะอยากได้ตำแหน่งหน้าที่ธาตุสี่ อยากได้อะไรต่ออะไรหรือหรือว่า มีความสุขจากเสวยเงินทองก็เป็นธาตุสี่ เป็นธาตุสี่หมดแหละ นะแต่พวกนี้มันเสื่อมได้ แต่ถ้าอิ่มเอิบเบิกบานไม่เสื่อมรักษาอิ่มเอิบเบิกบานโดยฐานไว้แล้วก็เดินจงกรม ถ้าแค่นี้ปั๊บเนี่ย เราก็จะยิ่งยิ่งทำเราก็จะยิ่งอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานได้ยาวขึ้น เมื่อจิตอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานได้ยาวขึ้น อยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานได้ยาวขึ้นเราก็ มีความบรมสุขเลยก็จะเกิดไม่ใช่ บรมสุขก็เรียกบรมสบายแล้วกันมันก็จะเกิดขึ้น เนี่ยเราก็จะอยู่อย่างนี้ปัญญามันก็จะให้เราเห็นเรื่องต่างๆที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย เป็นไปตามนี้ เห็นไหมเราก็จะอยู่สบาย แต่ในโลกของปัจจุบันนี้ไม่ ทั้งอเมริกาทั้งทั้งยุโรปทั้งอะไรทั้งสิ้นข้อนี้เขาไม่รู้ แม้ว่าพวกเราถ้าไม่ได้เข้ามาเรียนในของพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้ ว่าสุขกับอิ่มเอิบเบิกบานมันแยกกัน เราจับ ว่ามันเป็นอันเดียวกัน เมื่อเราจับมันเป็นอันเดียวกันเรายึดทั้งสุขทั้งอิ่มเอิบเบิกบาน เลยเวลาเราเลยปัญญามันเลยไม่เกิด เพราะว่าเวลาอิ่มเอิบเบิกบาน มันไม่เสื่อมแต่ เวลาสุขมันเสื่อมเราก็นึกว่าอิ่มเอิบเบิกบานเสื่อมด้วย แล้วเมื่อจิตมันเข้าใจอย่างนี้แล้วแล้วเราก็จะอยู่ที่อิ่มเอิบเบิกบาน แล้วเราไม่ยึดสุขเราก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นสุขเสื่อม เมื่อสุขเสื่อมมันก็กลายเป็นทุกข์ตกลงเราเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของโลกแล้ว นะเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของโลก เห็น โลกเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เห็น อิทัปปัจจยตาของโลก จะเห็นสามข้อ เราก็ยิ่งขยงไม่ไม่ไม่ไปยุ่งกับมันใหญ่ เพราะอิทัปปัจจยตาก็เกิดจากธาตุสี่ กรรมก็เกิดจากธาตุสี่ ถ้าไม่จับธาตุสี่สักอย่างเดียว มันก็ไม่ได้ยุ่งกับทั้งสาม เห็นไหมมันก็จะอยู่อิ่มเอิบเบิกบาน แต่นี้ถ้าเราบอกว่าไม่พยายามหลีกเลี่ยงไม่จับธาตุสี่มันกลายเป็นความคิด นะพระพุทธเจ้าไม่สอนเงี้ยสอนให้เราอยู่กับอิ่มเอิบ และเห็น ความคิดจะพาเราไปสู่สังขาร ตอนแรกมันหลอกเราให้ทำให้เราเห็นอิ่มเอิบเบิกบานความคิดอะแล้วเราเห็นความเสื่อมแล้วเราก็เชื่อมันที่ไหนได้เดี๋ยวไอ้ความคิดมันกลายเป็นตัณหาซ้อนขึ้นมาอีก อยู่เหนืออนิจจังอีก เห็นไหม เนี่ยมันซ้อนกันอยู่ ทำความเข้าใจให้ชัดแล้วก็พอ เอานะ เนี่ยแหละ ก็เป็นแบบนี้ เมื่อใจเราอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานตลอด แต่นี้มาถึงสุดท้ายฉากนี้ เห็นแล้วว่าสุขแยกจากอิ่มเอิบเบิกบาน เราเห็นสุข เสื่อมได้เป็นทุกข์ทุกข์เป็นสุขวนอยู่ตรงนี้ เราก็เลยสงสาร มวลมนุษย์สัตว์ทั้งโลกเลย ที่หลงติดสุขเขาไม่เห็นมุมนี้ เมื่อเขาไม่เห็นมุมนี้เนี่ยมวลมนุษย์ทั้งโลกเขาไม่เห็นมุมนี้ เขาไปยึดสุขอยู่แล้วสุขเปลี่ยนเป็นทุกข์เขาก็เลยวุ่นวายแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะเขาไม่มี ที่แขวนตัวเองที่อิ่มเอิบ นี่เมื่อเมื่อเราเข้าใจและแขวนตัวเองอยู่ที่อิ่มเอิบเราเลยเห็นความสุข สุขทุกข์ที่มันเสื่อม แล้วมันก็คือทั้งหมดก็คือเป็นทุกข์มหันตทุกข์ เห็นแล้วเราเลยเกิดเมตตาสงสารสัตว์โลกเหล่านั้น เมื่อเราเมตตาสัตว์โลกอย่างนั้นมันก็เลยกลายเป็นกำลัง ความเมตตาตัวนี้ส่งกลับมา support เราให้อยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานเป็นกำลังทาน กำลังทานตัวนี้ถ้าเกิดขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าทานเกิดจากปัญญา เป็นทานสูงสุดละตรงนี้ พอเราเห็นทานสูงสุดเกิดตรงนี้คือใจคือดินระเบิดจรวดอันสุดท้ายที่มันระเบิดเราก็ให้มัน รันอยู่ตลอดก็คือยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่ง เห็น บอร์เดอรี่ยิ่งกว้างขึ้นก็ยิ่งน่าสงสารขึ้น ก็ยากน่าสงสารมากเท่าไหร่น่าเมตตามากเท่าไหร่ก็เป็นแรงส่งให้เราขึ้นไปเรื่อย เห็นยัง อันนี้เขาเรียกว่าหลวงตาใช้คำว่ามหาสติมหาปัญญาอยู่ตรงนี้แรงส่งตรงนี้ ไม่เราไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เพียงแต่ส่งเราให้สูงเราก็เห็นเพิ่มขึ้นเห็นเพิ่มขึ้น ความสงสารเมตตาก็เพิ่มขึ้น แรงส่งก็ขึ้น เห็นไหม เนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วมันก็ส่งขึ้นไปเนี่ยมหาสติมหาปัญญาหรือหลวงตาพูดอีกอันนึงนิวเคลียร์นิวตรอนนี่ระบบนิวเคลียร์นิวตรอนก็ทำอย่างเงี้ยทำไง มาเอาของมันที่มันแตก emit ออกมาแล้วก็ ไปไป เบรก นิวเคลียสอันอื่นเป็นพลังส่งขึ้นมา
พอพอส่งมาเรื่อยๆปุ๊บ มาถึงตรงนี้แบบแก๊ปนิดนึงก็เป็นเจโตแล้วก็
เอออย่าเพิ่งไปเจโตไปละเอาความเข้าใจ
ค่ะ
ทั้งหมดก่อนว่าขึ้นไปอย่างนี้ ที่ที่เราคิดว่าเจโตเนี่ยเจโตมันเกิดขึ้น ด้วยปัญญาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเจโตหมดแล้ว ด้วยปัญญา แต่ถ้า อีกอันหนึ่งก็คือเกิดจากสมาธิ สมาธิมันเกิดบนธาตุสี่ ไอ้มันแยกอีก สมาธินั่งข่มอยู่บนธาตุสี่
มันเข้าใจ
แต่ถ้าเจโตนี่อยู่ที่ใจ เป็นปัญญา ต้องเป็นปัญญาด้วย นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปสรุปรู้ให้กว้างๆมากๆก่อน
ตรงนี้ก่อน <laughs> ไปเรื่องพลัง
เออ รู้ให้มันกว้างๆก่อน เห็นไหมไอ้ตรงที่ปัญญาวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอะที่เราเห็นว่าธาตุสี่สุขมันเปลี่ยนเป็นทุกข์ มันมาจากธาตุสี่มันเปลี่ยนแปลงเห็นไหมมาจากธาตุสี่ ทุกคนหลงธาตุสี่ เลยทุกข์เพราะไปจับสุข เห็นไหมเนี่ยปัญญาวิมุตติพอเจโตวิมุตติเลยน่าสงสาร เมตตาเลยเป็นแรงส่งเราขึ้นมาให้ใจเนี่ย ติดจะอีเปิบเบิกบานอันนี้เจโตวิมุตติเห็นไหมมันจะทำงานอย่างเงี้ย
ปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติ
นะ อะไรนะ
งานคู่กัน
มันก็ไม่มันก็ไม่ถึงกับคู่ไอ้ ตัวปัญญาปัญญาวิมุตติมันเป็นตัวสตาร์ทก่อน
สลับกัน แต่ตาตัวนี้เป็นตัวส่ง
เออไอ้ตัวเจโจเนี่ยเป็นตัว
ตัวส่ง
ความเข้าใจ
เพราะว่ามันอยู่ในจิตแล้ว
แล้วมันก็กลับกันอีก ปัญญาวิมุตติกลับกลายเป็นการดูธาตุสี่ตามความเป็นจริง เจโตวิมุตติเกิดจาก
พลัง
ปัญญาที่เห็นแล้วกลับกลายเป็นเป็นปัญญาที่เห็น มันก็เลยกลับไปกลับมางงไปหมดพวกนักปฏิบัติ คือปัญญาที่เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริง เป็นแรงขับเคลื่อนตามความเป็นจริง อย่างเงี้ยที่เป็นลูกโซ่ปฏิกิริยาลูกโซ่เนี่ยก็เรียกว่าเจโตวิมุตติ
เคยได้ยินในเทศของหลวงตาที่ว่ามัน
นะ
ได้หลวงตามหาบัวท่านเทศว่า อยู่ด้วยกันตลอดประกบกันอยู่ตลอดปัญญา
ก็ก็มันก็เราใช้ตัว ปัญญาวิมุตติเป็นฐาน พิจารณาพื้นฐานของโลกที่เราสัมผัสด้วย อายตนะ เนี่ย ปัญญาวิมุตติก็เกิด แต่พอหมดจาก อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายแล้ว ไอ้ความรู้ตรงนี้ที่ขึ้นไปเนี่ยมันไม่สามารถพิจารณาถูกผิดพิจารณาอะไรได้ด้วยความคิดแล้วอ่ะ มันต้องเป็นใจล้วนๆเรียกว่าเจโตวิมุตติ